โรเบิร์ต ฮุก นักวิทยาศาสตร์สำคัญของโลกที่ถูกลืม โรเบิร์ต ฮุกนะครับเป็นชาวอังกฤษเกิดเมื่อปี 1635 ครับที่ประเทศอังกฤษเป็นน้องสุดท้องในพี่น้อง 4 คนของครอบครัวครับเขานะครับมีพ่อเป็นบาทหลวงในวัยเด็กนะครับฮุกเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนด้วยแล้วก็การที่พ่อของฮุกเนี่ยมีฝีมือในการวาดภาพแล้วก็เก่งในเรื่องของอุปกรณ์โดยเฉพาะกลไกนาฬิกานะครับฮุกเนี่ยจึงซึมซับความสามารถพิเศษของพ่อและใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับตอนอยู่กับบ้านในการวาดภาพอยู่บนเตียงซึ่งเขานะครับก็วาดภาพอยู่บนเตียงผู้ป่วยที่เขานอนอยู่นั่นแหละครับจนมีฝีมือที่เข้าขั้นและเขานะครับก็ชอบรื้อนาฬิกาทองเหลืองเพื่อศึกษากลไกภายในจนสามารถใช้ไม้นะครับทำนาฬิกาขึ้นเองได้เลยพ่อของเขานะครับคิดว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขาน่าจะเป็นช่างนาฬิกาส่วนเขาเองนั้นนะครับก็ให้ความสนใจกับการเขียนภาพเป็นพิเศษด้วย ในปี 1648 นะครับพ่อของฮุกเนี่ยก็เสียชีวิตครับแล้วก็ทิ้งมรดกไว้ให้เขาเป็นเงิน 40 ปอนด์ซึ่งมากพอสำหรับที่หนุ่มน้อยวัย 13 ปีเนี่ยจะใช้ในการเดินทางไปที่กรุงลอนดอนเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนเวสต์มินสเตอร์ที่ซึ่งเขานะครับได้เรียนภาษาละตินแล้วก็กรีกรวมทั้งเรขาคณิตแล้วก็กลศาสตร์ด้วย ในปี 1653 นะครับฮุกเนี่ยก็เข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย Christ Church College ครับในเครือของมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดนั่นแหละครับเขานะครับเลือกเรียนวิทยาศาสตร์เชิงทดลองและยังได้เป็นนักร้องประสานเสียงในโบสถ์ของมหาวิทยาลัยอีกด้วยด้วยความสามารถพิเศษด้านกลไกและก็อุปกรณ์ที่เขามีมาติดตัวตั้งแต่เด็กนะครับทำให้เขาเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นจนเชี่ยวชาญทำให้ฮุกนะครับได้งานเป็นผู้ช่วยนักเคมีเลยแหละครับงานนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยได้รู้จักกับโรเบิร์ต บอยครับนักเคมีคนสำคัญอีกคนหนึ่งของโลกซึ่งได้จ้างเขาเป็นผู้ช่วยนานถึง 7 ปีเลยระหว่างนั้นนะครับบอยเนี่ยก็ได้ค้นพบหลักการสำคัญในเรื่องของสมบัติของก๊าซด้วยหรือว่า Boyle's Law นั่นแหละครับด้วยอุปกรณ์ที่ออกแบบและสร้างขึ้นโดยฮุกเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับชีวิตในมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเนี่ยทำให้ฮุกนะครับหลงใหลในวิทยาศาสตร์อย่างจริงจังมากๆเลยเขานะครับคบหากับเพื่อนหลายคนที่มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของเขาครับอย่างเช่นคริสโตเฟอร์หรือว่าจอห์นวิกกินหรือว่าโรเบิร์ตบอยเองเนี่ยแล้วก็นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้นะครับก็มีส่วนสำคัญต่อการกำเนิดของราชสมาคมแห่งลอนดอนด้วยราชสมาคมแห่งลอนดอนนะครับถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1660 ครับเพื่อทำงานวิจัยและเป็นที่ประชุมถกเถียงอภิปรายประเด็นทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อพัฒนาความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์ของโลกครับตอนนั้นเนี่ยนะครับฮุกเนี่ยก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ควบคุมการทดลองของสถาบันเมื่อปี 1662 ครับ แล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดของสมาคมเลยแหละครับ ตำแหน่งนี้นะครับมีความสำคัญมากเนื่องจากสมาคมนะครับ มุ่งเน้นไปที่การทดลองโดยไม่ยึดถือคำพูดของใครเป็นเกณฑ์เลยสำหรับนักวิทยาศาสตร์วัย 27 ปีนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าท้าทายมากเลยแหละครับฮุกเนี่ยนะครับต้องย้ายออกจากเมืองออกฟอร์ดไปอยู่ที่กรุงลอนดอน และเขานะครับก็ได้รับตำแหน่งนี้นานกว่า 40 ปีเลยแหละครับ ทุกวันนะครับทุกสัปดาห์เนี่ยฮุกจะต้องทำการทดลอง 3-4 รายการด้วย วิธีการของเขาเองนะครับก็โดยการแนะนำสมาชิกในราชสมาคมครับ แล้วก็นำผลการทดลองเนี่ยไปรายงานหรือสาธิตในที่ประชุมของสมาชิกครับ เขานะครับได้รับหน้าที่โดยไม่มีเงินเดือนในช่วงแรกครับ ต่อมานะครับเมื่อราชสมาคมเนี่ยมีความพร้อม จึงเริ่มจ่ายเงินเดือนให้เขาครับ แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างยิ่งในการทำงานนี้นะครับ ก็คือเขาสามารถทำการทดลองเรื่องอะไรก็ได้ที่เขาสนใจ และนั่นนะครับก็นำมาซึ่งผลงานและความสำเร็จยิ่งใหญ่ของเขา ปี 1664 นะครับฮุกเนี่ยก็ได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์วิชาเรขาคณิตของวิทยาลัยเกรแฮม และก็อยู่ตำแหน่งนี้ไปตลอดชีวิตเช่นกันครับ โรเบิร์ต ฮุกนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายด้านเลย เขานะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญครอบคลุมเกือบทุกสาขา ทางคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา แล้วก็เป็นนักประดิษฐ์ที่มีผลงานยอดเยี่ยมด้วยแหละครับ อย่างเช่นกลศาสตร์นะครับฮุกเนี่ยก็เป็นผู้ค้นพบกฎแห่งความยืดหยุ่นของวัสดุในช่วงอิลาสติกครับกฎนี้นะครับเรียกว่า Hooke Law ครับ และเขานะครับก็ยังเป็นผู้ค้นพบความสัมพันธ์ ระหว่างแรงที่ต้องใช้ในการยืด หรือหดสปริงกับระยะทางการยืด หรือหดของสปริง ซึ่งเรียกว่า Hooke Law เช่นกันครับ รวมทั้งเขานะครับยังเป็นผู้ค้นพบปรากฏการณ์การหักเหของแสงอีกด้วย แล้วก็มีอีกมากมายนะครับ แล้วก็มีเคมีเนี่ยก็เป็นฮุกเนี่ยก็ทำการทดลองทางเคมีร่วมกับโรเบิร์ตบอยมานานหลายปีเลยนะครับ อย่างเช่นตัวเขาเนี่ยก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการเผาไหม้จนได้ข้อสรุปว่าการเผาไหม้นะครับ เกี่ยวข้องกับสารที่ผสมกับอากาศครับ ชีววิทยานะครับ เขาเนี่ยก็เป็นผู้ค้นพบเซลล์ครับ แล้วก็ได้สร้างกล้องจุลทรรศน์ชนิดเลนส์ประกอบอีกด้วย คณิตศาสตร์นะครับฮุกเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์วิชาเรขาคณิตที่วิทยาลัยเกรซแฮมคอลเลจนานเกือบ 40 ปีเลย แสดงถึงความเชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ของเขาได้เป็นอย่างดีเลยครับ สถาปัตยกรรมนะครับ อย่างเช่นในปี 1666 เนี่ย เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่กรุงลอนดอน หลังเหตุการณ์นะครับ มีการก่อสร้างอาคารใหม่จำนวนมาก ฮุกนะครับกลายเป็นเจ้าหน้าที่สำรวจของกรุงลอนดอน และเป็นผู้ออกแบบอาคารที่สร้างขึ้นใหม่จำนวนมากเลยล่ะครับ โรเบิร์ต ฮุกนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลกในช่วงศตวรรษที่ 17 แต่ช่วงหลังนะครับเขาเนี่ยมีข้อพิพาทกับนักวิทยาศาสตร์อื่นหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนสำคัญของโลกอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันครับ เรื่องผลงานการคิดค้นกฎแรงโน้มถ่วงที่ฮุกเนี่ยไม่พอใจที่นิวตันนะครับไม่ให้เครดิตกับเขาในประเด็นแรงโน้มถ่วงครับ แต่ถูกนิวตันเนี่ยตอบโต้ว่าฮุกไม่ได้เป็นคนเดียวที่พูดแบบนั้น ส่วนกฎแรงโน้มถ่วงนะครับเป็นความคิดของเขาเอง ซึ่งฮุกนะครับเขาก็ได้บอกว่าฮุกเนี่ยเป็นคนคิดครับ แต่นิวตันเนี่ยก็เป็นคนแบบไปเอาแบบไปต่อยอดแล้วก็ได้หน้าไปประมาณนั้นนะครับ ความขัดแย้งนี้นะครับก็เริ่มบานปลายจนนิวตันเนี่ยได้รับตำแหน่งนายกราชสมาคมแห่งลอนดอนในปี 1703 ครับ ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ฮุกเนี่ยเสียชีวิตครับ ในเมื่อปีที่ฮุกเนี่ยเสียชีวิตกับปีที่นิวตันเป็นใหญ่นะครับ มันเป็นปีเดียวกันครับ มันก็ต้องมีเงื่อนงำถูกไหมครับทำให้การที่ฮุกเสียชีวิตเนี่ยหลายคนนะครับ เชื่อว่าอาจจะเป็นฝีมือของนิวตันครับ อย่างเช่น ภาพเหมือนของฮุกซึ่งมีอยู่ภาพเดียวในโลกนะครับ ถูกทำลายหรือสูญหายไปเสมือนการลบโรเบิร์ตฮุกออกไปจากประวัติศาสตร์เลยเหรอครับ ภาพของฮุกที่มีในปัจจุบันนะครับเป็นการเขียนขึ้นภายหลังทั้งสิ้น นักวิชาการนักประวัติศาสตร์เนี่ยบางคนนะครับเขาก็เชื่อว่าผลงานของฮุกเนี่ยยังมีอีกหลาย ๆ อย่างครับ แต่ถูกนิวตันนะครับเผาทิ้งไปในห้องทดลองของเขาจนหมดเลยแหละครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตามด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในหลากหลายสาขาวิชาของฮุกเนี่ยจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นพหูสูตรหรือ Renaissance Man แห่งศตวรรษที่ 17 เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม ptells ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ